ใช่ไหม
พ่อกินแต่น้ำองุ่น
โอ๊ย
น้องสาวก็ชอบไปไว้ให้ที่บ้าน
สวัสดีค่ะคุณกรณ์ สวัสดีทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อน่ารักมากค่ะ ถึงว่าครูมดน่ารัก ใช่ ๆ น้องออยจริงๆ
โอ๊ยขอบคุณค่ะ
อบต. ก็มา
อบต.
แวะ ๆ เลยค่ะได้
ก็มา
ๆ <chuckles> แต่งหน้าเป็นตัวอะไรเหรอคะ สวัสดีค่ะ นภัสนันท์ สวัสดีทักทายนะคะ
สวัสดีนะคะ
วันนี้แต่ง แต่งเป็นแมวนะคะ ปุ้ยแต่งเป็นแมว แล้วก็พี่มดแต่งเป็นยักษ์นะคะ แล้วก็
ยักษ์ค่ะ
มีน้องแต่งเป็น อ่า ผีเสื้อนะคะวันนี้
ผีเสื้อ
แล้วก็มี มีผีเสื้ออีกคนนะคะ น้อง น้องแพรวก็แต่งเป็นผีเสื้อด้วยเนาะ ผู้ใหญ่บ้านรักกันว่าซั้น โอ้โฮ ทำไมลดลงมา ลดลงมา สว นี่น่าจะสูงสุดแล้วนะพี่ ๆ จริง ๆ ไหม หรือว่าจริง ๆ เราอาจจะเหมาะกับผู้ใหญ่บ้าน อบต. มากกว่า เห็นแก่ เห็นเล่น สว และ สส เหลือแค่นี้พูดเสีย ใช่ไหมพี่ปุ้ย น้องนิเส้น สามห้าเก้า มีของฟรีกินปักหมุดสิ ใช่ไหม แว ๆ ค่ะ ที่บ้านยังมีกำนันนะ โอ้ นี่ ๆ ๆ เราต้องบอกว่าเราเลือกครบ <laughs> โอเคค่ะเพื่อน ๆ นี่น่าจะเหมาะสม รัง ๆ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่เหลือแค่นี้ จริงนะคะ
<chuckles>
พี่ส้มพาหนูไปดีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มา ๆ ค่ะ
มาเลยค่ะเส้นสามห้าเก้า
ส้มกับนิสายกินนะคะ
อะ
มา ๆ ค่ะพี่ ๆ
เส้น สามห้าเก้า เดี๋ยวนี้มันสะดวกแล้วด้วยค่ะ วิ่งตรงเลย
ไป ไปกินของฟรีด้วยค่ะพี่ส้มนะคะจากน้องออย
มาเลยมาเลยค่ะ มากินเลย
มา ๆ ค่ะพี่ ๆ ขา
ถ้ามาบ้านแม่ คุณแม่จะทำผัดไทยให้กินก่อนเลยลำดับแรก มาถึงบ้านคุณแม่จะทำผัดไทยให้กินก่อนเลย
ใช่ คุณแม่ทำผัดไทยอร่อยมากทุกคน ไป ไปบ้านคุณแม่น่ะ พี่ ๆ ต้องเซฟท้องกระเพาะไว้เยอะ ๆ นะ
ใช่ กินไม่หมดอะ
เออส กินไม่หมดเสียดายมาก
ทำมาเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ
กินไม่หมดเสียดายมากค่ะ มันอร่อย
ที่จริงถ้ามีโอกาสนะคะ แบบพี่ ๆ น้อง ๆ เราน่าจะนัดรวมกัน แล้วก็มากินข้าวแบบนี้มันก็ดีนะ เพราะว่าดูแล้วละแวก ละแวกนี้ก็ไม่ค่อยไกลกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ถ้ามีโอกาสก็แวะมานะคะ
นี่แวะมาหา มาหาครูมดนะคะ มาหาคุณพ่อคุณแม่ด้วย ใช้เวลานานไหมตอนแต่งหน้านะคะ ไม่ ไม่นานค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ถ้าพูดของกินตอนนี้หิว ๆ ใช่ไหมเพื่อนนิ จริง ๆ แม่ทำกับข้าวอร่อยมาก กินของฟรีอะไรคะ สวัสดีค่ะพี่ คุณพิเชษฐ์ ทุมเสนนะคะ สวัสดีค่ะ อยากกินผัดไทยแล้วนึงว่าซั้น พี่ปุ้ยมา
อุ๊ย เอากล้องดูซิเอ็นดูมาก
ไปตอนนี้ทันไหม ไปเลยได้ไหมหิว
นี่ ๆ ดู ผีเสื้อหลับ บอกให้ลูบหัวให้หน่อย
เออ นอนง่าย
เมื่อกี้บอกขอห่มหน่อย
เดี๋ยว ๆ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เอาแบบขนตายาว ๆ ไหมลูก
<chuckles> หลับ ผีเสื้อน้อยหลับ มานอนหนุนตักแม่ แม่ลูบหัวให้หน่อย ลูบหัวไปลูบหัวมา หันไป อ้าว อีกทีหลับแล้ว
จ้ะ เอาแบบขนตายาว ๆ น่ารัก ไม่สวยเหรอ
สามสามสาม มาเลยพี่ส้ม พี่ส้มน้องนี้แวะมาเลยค่ะ เส้นสามห้าเก้าอ่ะ ถ้ามาจากทางนู้นก็ก็ยิงตรงมาเลยนะคะ แล้วก็พอถึงตรงเอ่อแยกสี่แยกสี่แยกวัดท่าช้างที่มีป้อมตำรวจอ่ะ ถ้ามาจากเส้นจากเอ่อนู้นเข้ามาเนี่ย ก็จะเลี้ยวซ้ายมาวังเคียน ก็จากปากทางอ่ะ สี่แยกอ่ะ มาถึงวังตะเคียนเนี่ย ก็ประมาณแค่ห้ากิโลก็ถึงบ้านแล้วค่ะ บ้านจะอยู่ทางขวามือ ห้ากิโลก็ถึงเลย มานะคะ มาทานข้าวด้วยกัน
อ่าเดี๋ยวนะพี่ ค้าง เดี๋ยวนะ
ผีเสื้อน้อยหลับแล้ว เมื่อเช้าตื่นเช้าด้วยค่ะ ไปโรงเรียนตื่นเช้า
ไปก่อนนะคะ จะนอนแล้วขอบคุณนะคะนะคะ ถึงไหนแล้วพี่ จะไปกินคอหมูย่างใช่ไหมกับพี่แขกโอเคค่ะ ไปก่อนนะจะนอนแล้วจากน้องดังๆขอบคุณนะคะ พี่ส้มบอกว่าคุณแม่คะคุณพ่อคะเดี๋ยวส้มกับน้องนี้จะแวะไปหานะคะจากพี่ส้มนะคะ
มาเลยมาเลยค่ะ
เขียนหน้าแล้วลบออกไหมคะลบค่ะเดี๋ยวก็ลบนะคะเดี๋ยวว่าจะลงไลฟ์แล้วว่าจะถ่ายคอนเทนต์สักประมาณแป๊บนึงก่อนนะคะทุกคน เขียนซับสามสามสามแคปด้วย
ว้าว
ไซล่ะ
สามสามสามแล้วเหรอ
พี่พี่แคปตรงไหนพี่เฉา
นี่นี่นี่อ่ะนี่
เดี๋ยวพี่พี่พี่แคปเอาไว้นี่เลขสวยนะคะ
เฮ้ยเลขสวย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่พี่แล้วก็เอ็นดูหลับไวจังนะคะจากพี่ปุ้ยนะคะแล้วก็รอรอพี่กุ้งนะคะจากเพื่อนนี้เลขสวยยังไม่ได้กินคอหมูย่างเลย